Bienvenue à Quimper วันที่ 8 ของการเดินทางนะคะ วันนี้เรามา Quimper นะคะ มันก็จะเป็น town เก่าแก่อีกที่หนึ่ง บรรยากาศภายในสวน park เดินมาถึงภายในแล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็น Hotel de Ville ก็คือสถานที่แต่งงานของคนฝรั่งเศสเขาจะมากันที่นี่เวลาเขาแต่งงานนะคะ มันจะมีทุกเขตของทางฝรั่งเศสนะคะ ตรงนี้จะเป็นด้านนี้เป็น shop เป็นเครื่องเล่นของเด็กนะคะ แล้วก็ shop ต่างๆล้อมรอบ ไปชมภายในกันนะคะ มีของขายด้วยนะคะ มีประวัติเล่าเรื่องต่างๆ บริเวณรอบๆเมืองนะคะ ก็จะเป็นร้านอาหารตามตึกทั่วๆไปเหมือนทุกที่ค่ะ สุดท้ายลูกชายเห็นเรือแทงอีกแล้ว จะทัวร์เรือแทงนะคะ เดี๋ยวจะไปนั่งเรือแทงทัวร์ทางไปกับเรือแทงอีกแล้วรอบนึงนะคะ Ticket นะคะ ราคานี้นะคะ นั่งไปประมาณ 35 นาทีค่ะ เด็กฟรีค่ะ
À près de 80 mètres de hauteur, ne furent rajoutés qu'en 1856. Cette corporation se concentrait dans cette rue. Sa femme Marie-Jeanne, sa fille Jeanne, son petit-fils Denis Le Bas, chacun à tour de rôle pour que la vérité soit faite. Le 30 mars 2000, sur son passage, 1987, les Vendéens 220 km/h à la pointe de quelconque péjoratif folklore, mais représente bien la culture bretonne qui se transmet.
น่ารักดี
À l'époque, mit la population en colère. Cette polémique.
นะคะ สำหรับการ พ้องลา ช่วงเที่ยงเราก็ซื้อแบบนี้ให้ลูกชายทานนะคะ 3.50 ยูโรค่ะ ขนมปังร้านนี้อร่อยมากเลยค่ะ กัดน่าจะอร่อยนะคะ ต่อคิวกันเลยค่ะ ตรงนี้สวยมากเลย โอ้ <laughs> เดี๋ยวไปเลย ร้านขนม ก็จะมีคนมาทำเป็นตุ๊กตาเชิดอะค่ะ ซึ่งถ้าใครถูกใจก็หยอดเงินลงไปในกล่องอะค่ะ ก็ตุ๊กตา หุ่นเชิดเนี่ยเขาบังคับแล้วก็สามารถวาดรูปเขียนรูปได้ แล้วก็ขอบคุณเวลาคนมาใส่เงินนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปก่อนที่จะออกจากทางโบตันในวันพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ Merci beaucoup à tous.